เอาวันเดือนปีเกิดเอาไม่ไม่ต้องเอาอายุมาบวกมารวมหารถ้าเป็นด้านบวกก็สรุปอะไรนะ สรุป ความคิดถ้าเป็นด้านลบก็สรุปการกระทำนะหนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้าเอาดูเจอยัง
เจอแล้วค่ะ
อายุเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบอ๋อนี่อายุห้าสิบ
เจอตอนอายุห้าสิบ
เราดูเลขเก้าดูห้าเลขเก้าสองเจ็ดเก้าไม่ดูสอง
หนึ่งแปดเก้า
นี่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 อันนี้เราของเราต้องดูสองศูนย์เก้าศูนย์นี่ นี่นี่แล้วนี่นี่นี่สองพันอ่านี่นี่อันนี้สองจุดนี่ดูอายุห้าสิบแปด หนึ่งแปดเก้าอันนี้มันอยู่อันนี้มันความหมายอันเดียวกันแล้วถ้าใครสมมติว่าอย่างกับเนี่ยหนึ่งแปดเก้ามันอยู่ข้างล่างนั่นแต่มันข้างบนเนี่ยมันมีศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าเราดูต้องศูนย์เก้าเก้าก่อนก็ได้ หนึ่งแปดเก้ามันถึงจะมีการเปลี่ยนแปลง อายุห้าสิบสามดูดูปีนึงน่าจะเหมือนกันไหม อยู่ใกล้กันไหม เจอยังเราดูที่มันห้อยท้ายเลขเก้าอ่ะ
เวลาแม่
อันนี้สามหกเก้าสามหกเก้าอันนี้อายุยี่สิบสองอ่าใช่ยี่สิบสองของเราอ่ะ อ่านี่เนี่ยเราดูเก้าถึงเก้านี่อ่านี่อายุสามสิบเจ็ด อ่าแต่ละคนไม่เหมือนกันของของเราเดี๋ยวมาเขียนดูกันของเราเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่งแปดเก้ายี่สิบสองใช่ไหมอ่าอันนี้ยี่สิบสองของคุณกุ้งที่สองอ่าของอันนี้อายุสามสิบเจ็ดใช่ไหม สามสิบเจ็ดใช่ไหมของคุณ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 อะไรนะสามสามสิบ สามสิบเจ็ดอ่า ใช่ใช่มันจะลงมาแถวนั้นเก้าหมด ของอันนี้เมื่อกี้อายุเท่าไหร่ ห้าสิบสามนะเก้าสิบเก้านะห้าสิบสามโอเค ของอันเนี้ยได้ยัง สี่หนึ่งแปดเก้าสามเก้าหนึ่งแปดสี่สิบแปดอืม สี่สิบแปดเราดูปีลบด้วยนะดูปีลบด้วย คุณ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 อ่ะ ฮะ สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดหนึ่งแปดเก้า อ่าสี่สิบเอ็ดโอเคมีใครทางโน้นอ่ะอายุเท่าไหร่
หนู
ถ้าปีลบปีลบไม่เจอไม่เป็นไร
เก้าใช่ฮะ
เก้าเก้า
ปีลบไม่เจอไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ปีลบไม่เจอไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไร
ปีบวกครับ
อ่า ไม่ไม่เป็นไร
ไม่ไม่แปลก
อันนั้นเท่าไหร่
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
แปด
ฮะอายุสิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดใช่ไหมอายุยี่สิบแปด
แล้วก็ลบอายุยี่สิบหกค่ะ
อายุอายุยี่สิบหกอ่าของคุณคุณคุณ คุณอะไรนะคุณน้องอ่ะคุณน้อง
ลบเอ่อลบสี่สิบหก
บอกเท่าไหร่ โอ้คุณน้องมาหลายรอบแล้วเนี่ย มึนอยู่
พี่ลิ้น
อ่ะคุณแม่ชีคุณแม่ชี
ไม่ใช่
ห้าสิบใช่ไหม
แม่น้องอ่ะ
อายุห้า
แม่น้องเห็นยัง
สิบค่ะ
ห้าสิบอ่าแล้วก็ด้านลบอ่ะ
และลบก็เท่ากัน
อ๋อห้าเท่ากันอ๋อใช่ของเราบ้านไป
อันนี้บวก
โอเคห้าสิบอ่ะมาดูละหนึ่งแปดเก้า
อันนี้ลบ
เจอแล้วนะแต่ละคนนี่ปีลบไม่รู้เท่าไหร่นะอ่าของคุณคุณกุ้งอายุเท่าไหร่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกอ่าแล้วก็ของคุณคุณพวงอ่ะ
พี่มอง
ปีลบปีลบ
ปีลบไม่มีสี่ลบ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อปีลบหกสิบเก้าค่ะ
ไม่มี
ยี่สิบเก้า
อ่า มีสิบเก้าใช่ไหม
สี่สิบสี่
บวกอะไร
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องลบครับ เจ็ดหก อ๋อใช่ใช่อันนี้ปีลบใช่ไหม อ๋อใช่ใช่เอ้าอันนี้เขายังไม่ได้เปลี่ยนให้อ่ะเอาเขาปริ้นมาก่อนแล้วใช่ไหมใช่มันก็ต้องน่าจะขยับไปเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใช่ไหมไม่ใช่ยี่สิบหกใช่ไหม ไหนตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
ยี่สิบห้าค่ะ
โอเคดูปีลบปีบวกนะ หนึ่งแปดเก้าอ่ามาเรามาเขียนความหมาย หนึ่งแปดเก้า ของของอันนั้นเจอเจออายุเท่าไหร่ของคุณคุณบอลคุณบอล
ยี่สิบเก้า สามสิบแปดสี่สิบเจ็ดครับ
ฮะ
เจอตั้งแต่ปีอายุสิบเก้า
อายุสิบเก้าใช่ไหมอ๋อ
ยี่ยี่สิบเก้า
ฮะ
ยี่สิบเก้าค่ะอาจารย์
ยี่สิบเก้าอ๋อยี่สิบเก้าอ๋อ ยี่สิบเก้าโอเค โอเคเรามาดูตอนที่อายุของเราที่เรานี่นะถ้าเป็นด้านบวกแต่ว่าสรุปครึ่งชีวิตความคิดนะ สรุปครึ่งชีวิตความคิดตั้งแต่เราอายุเท่านั้นจนถึงอายุเนี่ยสิบแปดยี่สิบแปดสิบแปดยี่สิบสองยี่สิบเก้าสามเจ็ดห้าสิบสามห้าสี่สี่แปดสี่เอ็ดเนี่ยคือว่าสรุปครึ่งชีวิตของเราละครเนี่ยถ้าเราเหมือนกันเมื่อก่อนเราจะดูหนังเป็นอ่า วี ซี ดี ใช่ไหม วี ซี ดี อ่า วี ซี ดี นะ หนัง วี ซี ดี เนี่ยมันจะมีอยู่สองม้วนใช่ไหม ใช่หรือเปล่ามันมีม้วนหนึ่ง
ม้วนหนึ่ง
อ่าแล้วก็ม้วนสอง
ม้วนสอง
อ่าเปรียบเทียบเหมือนกันแล้วเข้าใจง่ายอ่าม้วนหนึ่งเนี่ยเราจบไปแล้วดูไปจบไปแล้วมาถึงตรงนี้แล้วแต่พอเอาม้วนหนึ่งออกปั๊บม้วนสองใส่เข้าไปเริ่มต้นใหม่อ่าคือว่าละครชีวิตเราเหมือนกับว่าอะไรนะเริ่มต้นอ่าอ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเออเนี่ยหนึ่งแปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยการเป็นการสรุปครึ่งชีวิตช่วงแรก อ่าถ้าเป็นการกระทำก็สรุปอ่าการกระทำช่วงแรก ส่วนมากจะผ่านมาแล้วใช่ไหมเนี่ยมีใครไม่ผ่านบ้างเรายกตัวอย่างอย่างกับคุณแม่ชีห้าสิบผ่านหรือยัง
ผ่านมาแล้วเจ้า ผ่านแล้วเจ้า
เพราะว่าคุณแม่ชีของแม่ชีห้าสิบทั้งบนทั้งล่างเลย
ค่ะ
เจออะไรตอนที่อายุห้าสิบ
ตอนอายุห้าสิบ เจอ เริ่มวิกฤตเรื่องธุรกิจ แล้ว
ทุกอย่างเลย
ค่ะแล้วก็
จบกันเลยปิด
แล้วก็แล้วก็ไป
ปิดปิดบัญชีเลย
ไม่ไม่ก็เลยไปเรียนนวด
เลยไปเรียนนวดใช่ไหม
ไปเรียนนวดแต่ไม่ยอมนวด
ไม่ยอมนวดอ่าฮะ
พอไม่ยอมนวดแล้วล้มหมดเลยทีเนี้ย
ล้มหมดเลย
ค่ะไม่ยอมนวดไม่ยอมรักษาไม่ยอมไม่ยอมทำอะไรกับใครทั้งสิ้น
อืม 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 โอเคคือว่าเนี่ยเลขแล้วก็เครียดไม่เครียดตอนอายุห้าสิบเครียดไม่เครียด
เครียดมากบ้านก็จะโดนยึด
เครียดมากเลยนะบ้านก็จะลด
บ้านก็จะโดนยึด
ลด ดาวก็ลดผ่อนลดแล้วก็จะโดนยึด
รถก็จะโดนยึดแต่รถเนี่ยยึดไม่ได้รถมายึดเขาก็ยึดไปไม่ได้
อ่า
เพราะว่าเราเป็นลูกค้าดีเด่น
อ่า
อ่าเราไม่มีบกพร่องแล้วก็ทำร้านอาหารที่จริงน่าจะไปทำร้านนวดไม่ทำ
อ่า อ่า อ่า
ไปทำร้านอาหารเจ
อ่า
มือก็พังหมดมือก็ทำไปไม่ได้ทำไงดีทีเนี้ย
อื เห็นไหมหนึ่ง
ก็เลยก็เลยหันมานวด
หนึ่งแปดเก้านี่เราว่าเป็นปีที่เครียดที่สุดเลย
ใช่เครียดมาก
เครียดมากๆเครียดที่สุด
จนแบบ
บางทีเขาเรียกว่าที่ภาษาจีนนะเจ้าเทียนเทียนผู้หลิงเจ้าตี้ตี้ผู้หลิงแปลว่าอะไรนะเรียกเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยอย่างกับอะไรนะ
ใช่ใช่
คุณคุณลุงบอกพระเจ้าหายไปไหนหมดไม่ได้ยินเลยตะโกนดังยังไงคือขอยืมเงินใครก็ไม่มีใครช่วยเหลือเลย
ไม่มีไม่มีใครช่วย
อ่า
จนกระโดดเข้าไปในที่นอนอ่ะเตียงอ่ะ
อ่า
เอาหมอนอุดปากร้อง
ร้อง
แบบไม่รู้จะหาทางออกยังไงอ่ะ
ตะโกนเลยแบบว่าเกือบจะเป็นบ้าเลยใช่ไหมเออเนี่ย
ใช่แบบว่า ธนาคารโทรมาบอกว่าคุณอยากได้อะไรคุณเอาไปหมดเลยฉันไม่เอาอะไรแล้ว
อืมยกให้ธนาคารเลย
ใช่ยกไปเลยฉันฉันไม่เอาอะไรแล้วจนขึ้นกองบังคับคดีอะไรก็บอกก็แล้วแต่
เออ
คุณจะทำอะไรคุณก็ทำไป
อ่าอันนี้อันนี้ของแม่ชีนะหนึ่งแปดเก้าเห็นไหมดูเดือดเหมือนกันนะจำได้ใช่ไหมเหตุการณ์แปลว่ามันเหมือนกับว่าชีวิตเรามาจบตรงนั้นละมันจะไปต่อไม่ได้ละมันจะสิ้นสุดละอ่า
ฉันไม่เอา ดูเดือดค่ะดูเดือดมาก ค่ะ แต่มีนะพระอาจารย์มีมีทนายความจะเข้ายื่นเข้ามาช่วยแต่เราก็ไม่เอาอีก
อ่า อ่า เออมันเหมือนกับว่ามันมันคนจะมาช่วยเราหรือว่าจะมาโกงเราจะมานี่
ใช่ เราไม่ไว้ใจเขาอ่ะ
เรากลัวไปหมดเลยเหมือนกันอาตมาก็ปีเนี่ยหนึ่งแปดเก้าเนี่ยเฮ้ยไอ้ทนายเนี่ยอาตมาก็โดนทนายหลอกไปนะอาตมา อาตมาบางครั้งเราพูดกันตรงๆนะเรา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 ไม่ค่อยชอบทนายเท่าไหร่เพราะทนายเนี่ยเอาเปรียบคนมากนะมาหลอกเราบ้างอะไรบ้างเราเจอทนายพบอาตมาจะเฮ้ยจะขยึกขยักกันหน่อยแล้วมันไม่อยากจะคบเป็นเพื่อนเลย
ใช่ ใช่
เจอตำรวจก็ไม่อยากจะคบตำรวจนี่ก็โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะเออเนี่ยบางทีบางทีตำรวจทหารเป็นล้านนี่แม่ตำรวจตำแรกที่แปะหักเลียดเลยเขาว่านะมันมันมีจริงๆนะบางทีนะ
เนี่ยเขา
บางทีไม่ค่อยชอบคบเท่าไหร่นะ
เขาเข้ามาเขาเข้ามาเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าผมจะมาช่วยคุณ
โอเค นะฮะ อืม
จะเอาบ้านให้ลูกอยู่เราก็มองหน้าเอาบ้านให้ลูกอยู่เอ้าเขามาเป็นพ่อลูกเราตั้งเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เออเออ
เออคือความเขาอาจจะหวังดีอ่ะ
อืม
แต่แต่เราไม่ไว้ใจอ่ะ
อืมอืมใช่ละมันเริ่มเริ่มกลัวไปหมดเลยใครที่จะยื่นมือมาช่วยเฮ้ยมึงจะมาหลอกกูอีกรอบหรือเปล่ามึงจะนี่หรือเปล่าอะไรเนี่ยอ่าใช่ใช่
เราบอกถ้าเราเอา ใช่ ถ้าเราเอาครอบครัวเราก็ต้องพังใช่ไหม
อืม
พ่อบ้านก็ต้องคิดว่าอ๋อมันไปได้กันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืมอืม อืม
อ่าเราก็ไม่เอาเราบอกเรายอมสละทุกอย่างไม่เอา
อืมอ่ะโอเคของของแม่ชีโอเคแล้วเรามาดูของคุณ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 ทูลอายุสิบเอ็ดจำได้ไหม ไม่มีอะไรอ่ะสิบเอ็ดไม่มีอะไรอ่ะเรารู้เราเรา
น่าจะเรื่องความรักอะค่ะ
เหรอ
น่าจะเรื่องความรัก
เรื่องเรื่องความลับใช่ไหมเรื่องปัด
ความรัก
ฮะ
ความรักอะค่ะ
ความลับกับความรัก
ค่ะ
ความรักใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ยแหละสิบเอ็ดนี่ดูเดือดเหมือนกันนะเนี่ยบางทีผมเครียดน่าดูเลยเออเนี่ยเห็นไหมมีคนมีคลื่นที่สามมาแทรกเข้ามาหรือว่าคลื่นที่สี่อะไรอะไรแทรกกันว่าจะเอายังไงจะทันยังไงจะตัดสินใจถ้าเอากับเขาก็จะไปนะอันนี้ถ้าไม่เอากับเขาก็จองโรงไว้หนึ่งโรงส่วนฉันจะไปคุกอะไรที่มันคลิปอะไรวะเนี่ยมันมีใช่ไหม
เลือกเอาเดี๋ยวก่อน
เอออะไรนะอ่าบางทีที่สามีว่าเอ้ยฉันจะแต่งงานกับคนสักมีคนน้อยคนใหญ่อะไรได้ไหมได้สิไปเอาเลยแต่คุณต้องเตรียมโลงศพไว้แต่ฉันจะเตรียมคุกไว้อะไรที่คลิปมันว่าแต่มาจำไม่ได้บางทีฟังนะเอ๊ะมันก็ตลกตลกดีนะเคยเห็นไหมเห็นไหมเออที่คลิปนะเขาพูดยังไงอ่ะ
มีคนทำคนเอาก็ เคยเห็น เขาบอกว่า
อืม
อ่าขอมีเมียขอมีขอมีเมียของคนได้กอยนะ
อ่า
ได้กะเอาต้องไปถามลูกก่อนเนี่ยนะ
อ่า
ก็คือถามลูกอะไรลูกปืนระหว่างมึงตายแล้วกูก็ไปอยู่คุกและอีนั่นก็นอนเป็นอัมพาตอยู่อย่างเงี้ย
อ่า เออ เออเดี๋ยวขาหักแข้งหักเลยเออนี่แหละบางทีหนึ่งแปดเก้านะหรือว่าอะไรมันเป็นปีสรุปบางทีเป็นปัญหาครอบครัวเป็นปัญหาเรื่องความรักอ่าที่จริงหนึ่งแปดเก้านี่เรื่องดีๆมีนะเรื่องอะไรคือว่า พบรักครั้งแรกอ่าถ้าเป็นสำหรับหนุ่มสาวเนี่ยเสียความบริสุทธิ์อ่า
อ่า
เสียความบริสุทธิ์พบรักครั้งแรกพบรักที่ตำหนักพบรักที่อะไรนะอ่าสะพานสายสิญจน์อะไรเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเอ่อมันมันจะเป็นหวานฉ่ำเลยนะถ้าด้านบวกเนี่ยแล้วก็มันมีอีกนะเป็นว่าบางทีหนึ่งแปดเก้ามันเป็นว่าโอ้โหเอ่อเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องแบบว่าอะไรนะต้องเลิกต้องหย่าต้องอะไรนะแยกทางกันเลยก็มีนะมันเป็นเหมือนกับว่า
สะพานสารสิน
มันมีการอะไร อ่าอะไรนะแต่งงานกันหรือว่าพบปะพบรักครั้งแรกหรือไม่งั้นก็เลิกรากันโอ้โหมันเป็นอย่างนี้เลยมันเป็นการตัดสินที่ว่ามันมันเป็นโรคเครียดเหมือนกันนะเรื่องความรักบางทีแม้ถึงการงานสุขภาพอ่าโอเคเมื่อวานที่ตอนเย็นเราถามว่าอะไรนะความเป็นความตายใช่ไหม เข้าใจไหมเรื่องการเป็นความตายแล้วตอนเช้าเราก็บอกว่าเลขนี้จะตายแบบนั้นเลขนั้นจะตายแบบนี้แต่โอเคในรหัสชีวิตเนี่ยเราจะเวลาเราเรียนเนี่ยจะมาเรียนมาก็จะบอกว่าให้ระวังปีไหนปีอันนี้แหละ หนึ่งแปดเก้ากับ
หนึ่งแปดเก้า
อะไรนะศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าเก้าเนี่ยเป็นปีที่ว่า มีการพลัดพรากจากกัน
ต้องไปหก หกสิบสามเนาะ
แล้วมีทั้งการเรื่องการพลัดพรากกันจากกันแล้วก็จนถึงการพลัดพรากหรือว่ามีการเกิดด้วยมีทั้งพวกในการเกิดการตายจะอยู่ในเหตุการณ์หนึ่งแปดเก้าหมดเลย ยกตัวอย่างอาตมาไปเจอลูกศิษย์ที่มาเลเซีย แม่ก็อะไรไม่สบายหนักเลยจะเข้าโรงพยาบาลแล้วจะเป็นจะตายไม่รู้ละ
ต้องโรงพยาบาล
ภรรยาก็ท้องแก่ละเก้าเดือนละก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนกันจะคลอดละ อันหนึ่งแม่ก็อยู่โรงพยาบาลเจ็บจะตายอันหนึ่งลูกเมียเข้าโรงพยาบาลจะคลอด อ่ะเราจะเลือกอันไหนระหว่างไอ้คนนั้นจะคลอดคนนี้จะตายนะ ส่วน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 สามีเนี่ยมันก็ต้องเลือกเลยนะเลือกแม่กันละเพราะแม่มีได้คนเดียวใช่ไหมอ่ามีคนเดียวแล้วแม่จะตายแล้วก็รีบมามาดูแลแม่มาอะไรมา มานี่ปุ๊บเสร็จแล้วแม่ก็ไปไม่รอดแม่ก็เสียพอแม่เสียปุ๊บโอ้โหต้องทำกิจกรรมภารกิจขาวงานขาวดำนะจบปุ๊บเอาได้ข่าวละโอ้ยลูกทางโน้นอ่านะเมียเมียอยู่ฝั่งฝั่งทางโน้นคลอดลูกอีกแล้วโอ้โห ไอ้ที่เสียใจก็เสียใจสุดๆแล้วนะ มามาไอ้ลูกคลอดก็โอ้ดีใจดีใจอีกอ่านี่แหละมันเป็นคลื่นนะว่าดีใจเสียใจมา ประจบกันพร้อมกันเลยบางทีนี่โอ้โหแบบว่าหนึ่งแปดเก้านี่เป็นปีที่ว่า ทรหดสุดๆเหมือนกันอ่า ใครใครเจออะไรบ้างอ่าคุณคุณอะไรนะคุณตั๊กนี่เขย่าหัวงึกๆนั่นต้องมีอะไรแน่เออแอบแอบบอกอาตมาก็ได้นะไม่เป็นไร
ได้ค่ะไม่จะแอบบอก
เออเดี๋ยวแอบบอกเนอะ
คือถ้า
บวกใช่ไหม
ฮะ
มีทั้งบวกทั้งลบ
ปีบวกถ้าปีลบล่ะ
มีมี
ปีลบเหมือนกันไหม
นั่นน่ะมีมีปีลบก็จะหนักกว่าปีบวกสิ
เราถ้าปีลบก็หนักกว่าปีบวก
เออหนักกว่าปีบวกเพราะของตมาเนี่ยพอดีตมาสามหนึ่งสี่สามศูนย์สามนะตมามันจะมาติดติดกันเลยเมื่อระหว่างสองปีมันจะเป็นหนึ่งแปดเก้าเนี่ยประมาณ
เก้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดประมาณราวๆนั่นแหละแต่มาก็จะตรงตอนที่มันเปลี่ยนแปลงครึ่งชีวิตตมามันเจอรหัสชีวิตพอดีเลยอ่าจะมาคุยเรื่องตมาหน่อยเนี่ยเราจะได้เห็นภาพว่าเป็นยังไงบ้างอ่าปีคศสองพันเจ็ดตมาเริ่มออกมาถ่ายทอดมาสอนปุ๊บเนี่ยอ่าปกติเนี่ยโยมพ่อเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อะไรเลยอาตมาไปบวชไม่เคยเจ็บปีสองพันเจ็ดประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปุ๊บท่านอยู่ๆดีไปจ่ายตลาดเนี่ยวัดป่างิ้วขับมอเตอร์ไซค์ไปไปถึงปุ๊บเอาบอกคุณแม่ว่า กลับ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 ไม่กลับเดี๋ยวไม่ได้กลับละเฮ้ยโยมแม่ตกใจเลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้ตานี่เดินไปสิบเก้าบอกว่าขึ้นรถกลับไม่กลับไม่ได้กลับละแม่ก็กลับมาขึ้นรถยังคิดตอนนี้ตรงนี้เดียวว่าจะไม่ซื้อผักซื้ออะไรก็กลับบ้านบอกว่าพ่อไม่ไหวละหัวใจมันจะหยุดเพราะก็ บึนรถมาเลยกลับมาถึงบ้านปุ๊บมาถึงบ้านปุ๊บก็นอนเลยตุ้มอ่าโอ้โหเหงื่อนี่ท่วมตัวเลยอ่า โยมแม่บอกเฮ้ยอันนี้คนมันจะตายแล้วเนี่ยใกล้ตายรีบโทรหาพี่สาวตอนนั้นพี่สาวยังไม่ได้ไปอังกฤษโทรหาพี่สาวพอโทรหาพี่สาวปุ๊บพี่สาวมารับไปส่งโรงพยาบาลหมอชักแกนดูปุ๊บโอ้โหหลวงพ่อเส้นเลือดตีบไปสามเส้นเป็นหัวใจอะไรนะเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดแล้วปุ๊บต้องฉีดยาละลายเลือดเข็มละหมื่นห้าโอ้โหเอาไงดีพี่สาวตัดสินใจไม่ได้โทรไปหาอาตมาที่ไต้หวันตู้ตู้หลวงพ่ออยู่ ไอ ซี ยู ตอนเนี้ยจะฟื้นไม่ฟื้นเนี่ยหมอก็ฉีดยาเข็มหมื่นห้าฉีดไม่ฉีดโอ้แต่มาชีวิตโยมพ่อเนี่ยหมื่นห้าเนี่ยมันไม่แพงฉีดเลยอ่าแล้วก็ฉีดละลายเลือดแต่ว่าก็โทรเช็คเช็คเอามาดูอ้าว เป็นยังไงมาดูเอาเอารหัสชีวิตให้อาจารย์ท่านดูว่าเป็นไงหลวงพ่อจะรอดไม่รอดอาจารย์ท่านบอกว่าให้กลับไปดีกว่าเพราะว่าหลวงพ่อถึงข่าวที่ว่าเฉียดเป็นเฉียดตายเหมือนกันอาจถ้าเราอยู่เป็นลูกชายเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราจะไม่เสียใจภายหลังอาตมาตัดสินใจบินกลับมาน้องชายอยู่สิงคโปร์ก็บินกลับมาอ่าตอนนั้นไปส่งน้องชายไปประมาณสองห้าสองหกสองเจ็ดแกไปอยู่สิงคโปร์บินกลับมาหมดเลยพอบินกลับมาอาตมาก็มาดูแลท่านดูดูแลท่านอะไรนะในโรงพยาบาลอยู่ได้เจ็ดวันก็ออกมา พอออกมาปุ๊บเนี่ย เสร็จแล้วไงต่อปัญหาอาตมาก็ดูแลท่านอย่างใกล้ชิดตอนที่ยังไม่สบายเสร็จแล้วก็พี่สาวคนโต อะไรนะยาหรือว่าสามีตายมาประมาณ หลายปีแล้วน่าจะ แปดเก้าปีแล้วอยู่ๆดีๆนะเอ๊ะ แต่งงานใหม่ ถามโยมพ่อโยมพ่อก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าลูกเขยเป็นอะไรนะเป็นฝรั่งและอายุนะอายุก็ใกล้ๆโยมพ่อละ พี่สาวอายุสมมติห้าสิบตอนนั้นโยมพ่อเจ็ดสิบอะไรเนี่ย
ลูกเคยก็เจ็ดสิบ
พี่เขยก็ประมาณเจ็ดสิบอะไรเงี้ยโยมพ่อเออมึงจะไปเอาอะไรผัวฝรั่งอะไรเนี่ยเสร็จแล้วมันความรักเนี่ยใครห้ามไม่ได้นะแล้วพี่สาวก็แต่งงานแล้วพี่เงินที่เราเห็นเนี่ยแม่แจ็คเนี่ยพี่เงินพี่เงินก็ พี่สาวแต่งงานพี่เงินกับสามพี่เขยก็ทะเลาะกันหย่ากันตอนนั้นไอ้แจ็คก็ประมาณน่าจะอยู่ราวๆสิบเอ่อสิบขวบกว่าๆอ่าพี่สาวเอ่อพี่สาวคนโตแต่งงานใหม่อ่าพี่สาวคนแรกสุดเลิกทางกันหย่าหย่าหย่ากับสามีแล้วพี่ชายที่โทรมาตอนตอนตอนเมื่อวานเช้าที่ยืมตังค์น่ะอะไรนะทะเลาะกับภรรยาจะเลิกจะหย่ากันอ่าส่วนหลานน่ะหลานอีกสองเดือนอีกเดือนหนึ่งหลานอาตมาอ่าไอ้ไอ้ทิศกับไอ้แจ็คเรียนจบปั๊บขับมอเตอร์ไซค์กระดูกแข้งหักขาหัก ปีสองพันเจ็ดเนี่ยมันมรสุมนะเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยคนหนึ่งขาหักและแข้งหักหลานอันนั้นอันนั้นแต่งงานอันนั้นหย่ากันอันนี้อะไรแล้วปัญหาของเราอีกโอ้โหเอาอะไรกันวะแต่พอดีมาดูรหัสชีวิตมันตกอะไรหนึ่งแปดเก้า แล้วก็ถอนหายใจลึกๆแล้วช่างหัวมันก็ปล่อยมันแล้วก็กลับมาเคลียร์อ่ะพี่สาวเยกหย่าไปก็หย่าไอ้ที่แต่งงานก็ปล่อยมันแต่งปันไอ้ที่กำลังทะเลาะกันเรามาคุยมาจับมือเขาคุยคุยเขาแล้วเขาเออเขาฟังก็ดีใจก็ตอนนั้นหลานจะมาบางทีก็อายุสิบสิบกว่ากำลังเรียนอยู่เพราะยังไงบางคนถ้าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติมันแยกกันปุ๊บเราก็สงสารไอ้เด็กที่มันจะเรียนหนังสือต่อไปอาจจะไม่จบอะไรเนี่ยก็บอกให้พี่ชายอดทนบอกอะไรบอกสุดท้ายอันนั้นก็คืนดีกันได้แต่พี่พี่เงินนี่ไม่ทันละแยกกันเรียบร้อยละเราก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่สาวก็แต่งไปแล้วโอเคแล้วปัญหาตัวเราเองก็โอ้โห เออกำลังอยู่ว่ากำลังกำลังเริ่มไม่อันนี้ไม่ใช่ขึ้นลงขึ้นศาลในปีสองพันเจ็ดนี่กำลังจะเริ่มมีคนเชิญไปสอนในมหาลัยมีคนเชิญเป็นกำลังเป็นอาจารย์กำลังไม่รู้เป็นอาจารย์ขึ้นมาแล้วเริ่มเป็นอาจารย์เริ่มเป็นครูสอนมันสารพัดปัญหาเลยมันมาจุกกันตรงที่ปีคศสองพันสอง สองพันสิบเจ็ดเลยชีวิตอาตมาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงเลยนะตอนนั้นจะเอ่อเอ่อคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์ถนอมแต่พอมาสองศูนย์เจ็ด สองศูนย์แปดเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนเลยเพราะว่าปัญหามันโอ้โหมันว่ากับเรากับพี่น้องเนี่ยรู้สึกว่ามันช่วยช่วยมามากแล้วมันมีปัญหาอะไรเครียดเครียดเยอะมาตอนหลังปีอันนี้ไปปุ๊บเนี่ยอาตมาที่ว่าอาตมาหลังจากนั้นไปอาตมาก็ไม่เคยสนใจญาติพี่น้องก็เลยตัดหางปล่อยวัดอ่ะเขาจะทำอะไรก็ช่างเขาอาตมาพยายามมามาถ่ายทอดมาสอนให้คนอื่นข้างนอกไปอะไรอย่างเงี้ย ปีสองพันเจ็ดเนี่ยก็ดูเดือดเท่าๆกับดูเดือดเข้ากระทับไปสองศูนย์หนึ่งสี่แต่สองศูนย์สี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของขึ้นลงขึ้นศาลอ่าแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแต่พอมันมันมันเก้าปีมันจะวนไปอย่างเงี้ยรอบหนึ่งพอตอนตอนสองศูนย์สองหนึ่ง สองศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวที่อ่าคนนั้นแต่งคนนี้เลิกคนนี้หย่าคนนี้เจ็บคนนี้ป่วยคนนี้อะไรพ่อโยมพ่อก็ป่วยหลานก็กระดูกหักคนนั้นก็เรื่องความรักอะไร เป็นไหมเป็นไหมโอเคเรามาดูที่มาดูของใครบ้างเดี๋ยวเราหนึ่งแปดเก้าเสร็จแล้วเราก็จะแวบไปเอ่อวักแพ็กทักทักสักยกหนึ่ง คุณกุ้งเป็นไงบ้างจำได้ไหมกำลังเขียนหน้าเยอะหน้าดูเลย เจอยังพบรักที่ไรคุณกุ้งเท่าไหร่ยี่สิบสองใช่ไหม
ใช่
อ่าตอนนั้นเรียนมหาลัยยัง
เรียนอยู่
เป็นไงพบรักครั้งแรกที่มหาลัยหรือว่ายังไม่พบอ่ะ
ยัง ยังไม่พบค่ะ
แต่งงานหรือยังตอนนั้น
ยัง
ไม่แต่งอ่ะเจออะไรบ้าง
เรียนอยู่ยังไม่มีแต่ มีเรียนมีตอนนั้นน่าจะแย
แม่เสียเนี่ยต้องการได้คำนี้เลยเนี่ยเห็นไหมหนึ่งแปดเก้าเนี่ยเรามาดูย้อนดูว่าอะไรที่ละหนึ่งแปดเก้าอะไรให้สองเจ็ดเก้าหรือเก้าเนี่ยมีใครคนแก่ๆคนเฒ่าๆอะไรปู่ทวดญาติอะไรเรามีใครจากไปบ้างแล้วบางทีเอ๊ะใครใครที่เกิดมีใครบางคนคลอดมีคนเกิดปีนั้นบ้างเนี่ยมันจะใช่ไหมว่ามีการเกิดการตายนะหนึ่งแปดเก้าเนี่ยมันจะมีการการตายมีมีมีความตายว่าคนรอบข้างเราตายหรือว่าคนรอบข้างเราคนนั้นเกิดคนนี้เกิด ดูอีกทีจะมีไหมมีไหมอันนี้แม่ตายแล้วอ่ะมีใครมีใครตายบ้าง มีไหม
จำปีไม่ได้
จำปีไม่ได้เออ
มันผมตายปีศูนย์เจ็ดเจ็ด
พ่อก็ตาย
อะไรนะ
ยังยังผมมาปีที่เป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดย่าตายไปเจ็ดคน
โอ้
ปู่ย่าตายายตายกันทั้งยกชุดเลย
ยกชุดเลยชุดนั้นน่ะ
เออ
ปีปีคศเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุสามสิบเก้า
อายุสามสิบเก้า
ปีสองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่งสองพันหนึ่งสองศูนย์ศูนย์อะไรนะ
เนี่ยปีศูนย์เจ็ดเจ็ด
นั่งกลางเลยค่ะ
อ๋อศูนย์ศูนย์เจ็ดเราเราไม่ใช่ดูเลขเจ็ดสองศูนย์เจ็ดแล้วก็ปีลบอ่ะอายุสามสิบเก้าใช่ไหมสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ต่างโน้น
ที่แบบ
สองศูนย์หนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม
ที่
อืมแล้วที่มันหางครึ่งเมื่อกี้มันอยู่ตกตรงไหนนะสี่สิบเอ็ด
สี่สิบสอง
อ๋อก็นี่ไงคือเออสี่สิบสองใช่ไหม
ทุกอย่าง
สี่สิบสองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ๋อสองศูนย์หนึ่ง
ที่
โอ้แสดงว่าหนึ่งหนึ่งสองอ๋อโอเค
เลยได้ไปอยู่วัด
อ่าของแต่อันนี้ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนะศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนี่เดี๋ยวอ่าศูนย์เจ็ดนี่น่าจะอีกเรื่องหนึ่งแสดงเข้าถึงจัตธรรมเลยนะปีนั้นน่ะอ่าใช่ไหม
ไปไปแต่งานศพกับโรงพยาบาล
ไปงานศพโรงพยาบาลงานศพโรงพยาบาลงานศพโรงพยาบาลไปปงเลยใช่ไหมว่าสังขารเรานี่โอ้โหอะไรที่มีมีเนี่ยปู่ย่าตายายทิ้งให้เราหมดเลยมรดกอะไรผมไม่เอา
เออ
มีตังค์
ไปไม่ได้สักอย่างเลยโอ้ดีใจเลยใช่ไหม
ได้แต่มรดกอะ
อ่านี่เห็นไหมอ่ะแล้วมีมีไหมคุณคุณบอลคุณบอล
ครับ
จำได้ไหมหนึ่งแปดเก้านี่เกิดอะไร
เก้า ตอนยี่สิบเก้านี่น่าจะรถรถชนครับแล้วก็
รถชน
ขึ้นศาลเพราะรถชนนี่แหละครับ
ขึ้นศาลเพราะรถชนนี่แหละเราไปชนเขาว่าเขาชนเรา
คือมันมากลางแยกพอดีครับ
มันมากันแยกใครชนใครไม่รู้
ต่างต่างคนต่างมาครับ
ต่างคนต่างมา
แล้วมันมี มันเป็นรถตู้ที่เขาไปทำบุญกันมา
โอ้โห
แล้วคือผมไม่เป็นไรแต่รถตู้มันคว่ำแล้วก็มันค่อยๆมีคนทยอยออกมาจากรถนะครับเราเห็นเยอะแยะเลยก็เลยตกใจแล้วก็มันเหมือนกับ
อ่า อ่า เลย
อ่ามันเคลียร์ไม่ลงตัวก็เลยต้องพากันไปขึ้นศาล
อ่าเกี่ยว โอ้
ไปสู้กันในศาลแล้วสุดก็สุดท้ายก็ซ่อมเหมือนเดิมต่างคนต่างซ่อมเหมือนเดิมอะครับ
อ๋อ
มันก็จะมีที่ที่จำแม่นๆนะครับเออจะเป็นช่วงนั้นนะครับ
อ่าอ่า มีช่วงนั้นอืม หนึ่งแปดเก้าอ่ะแล้วคุณหลินกับคุณน้องอ่ะอยู่ข้างหลังอ่ะเป็นไงบ้าง แล้วคุณตั๊กเราไม่ยอมพูดเลยนะเนี่ยมีความลับน่าดูเลย <laughs> หนึ่งแปดเก้า
กำลังคิดอยู่
กำลังคิดอยู่ใช่ไหม
ก็ปีนี้อะค่ะอาจารย์ตกอะค่ะ
ปีนี้พอดีเลยเครียดไหม
ใช่ ก็ ก็
เริ่มต้นหรือว่าปีบวกปีลบปีเนี้ย
ปีปีนี้คือปีปีบวกค่ะ
ปีบวกใช่ไหม
ปีบวกค่ะ
อ๋อแต่ว่าถ้าปีบวกเนี่ยเครียดเรื่องด้านความคิดนะคิดเยอะเครียดเยอะอะไรเยอะอ่า
เพราะปีลบผ่านมาแล้วค่ะอายุสี่สิบสี่สิบสาม
สี่สิบสามเป็นไงบ้าง
ก็
ดูไว้เดือดไหม ไม่รู้จำไม่ได้ละ สี่สิบสามนี่เร็วๆนะไม่น่าจะไม่ไม่ไม่นานนี่ โควิด
ก็คงมีปัญหากับสุขภาพพี่ชายอะค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นสุขภาพใช่ไหมโอเค อ่าแล้วทางอันเนี้ยทางคุณพองอ่ะ
ห่วง
คุณพองเป็นไงบ้างจำไม่ได้ ไอคนที่เลขเจ็ดเนี่ย
น่าจะ ก็ก็น่าน่าจะ เลิกกับแฟน
เลิกกับแฟน โอ้โห ตอน ยี่สิบเก้าอ่ะ
เป็นห้าเวลาห้า
ใช่ไหม
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดอ๋อสามสิบไม่ใช่ยี่สิบเก้านี่คนหนึ่งสามสิบเจ็ดใช่สามสิบเจ็ดตัดสินใจ คบกันมาตั้งนานเราอาจจะอยู่ตัดสินใจไปเลยจากกันละลาจากกันนี่แหละมีเกิดมีจากมีตายมีจากมีมีเลิกมีลา นี่แหละหนึ่งแปดเก้าเนี่ยสนุกนะสรุปไปหนึ่งคนละ บางคนก็อ่ะเข้ามาในชีวิตใหม่ก็มี เวลาเราดูเนี่ยแต่เราไปดูเขาว่าเฮ้ยหนึ่งแปดเก้าแล้วบางคนตายนั่นเลยไม่ได้ไม่มันไม่ได้พูดไม่ได้ความตายแต่เป็นปีอันเนี้ยพูดว่าเป็นปีที่เครียดเป็นปีที่ว่า เอาเป็นเอาตายเหมือนกันนะปวดหัวแบบว่าแบบว่าแบบว่ามันจะเอายังไงกันแน่จะเอ่อ ว่าต้องเลือกอะไรสักอย่าง นะโอเคไหมหนึ่งแปดเก้าโอเคไหมโอเคหนึ่งแปดเก้า
โอเคค่ะ
ฮะ ฮะ
น่ากลัว
น่ากลัวใช่ไหมพูดแล้วน่า
ผ่านไปแล้ว
ที่จริงไม่ไม่ใช่นะหนึ่งแปดเก้าเนี่ยถ้าตามตมาดูเนี่ยตมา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 เริ่มเริ่มเริ่มสรุปครึ่งชีวิตอาตมาประมาณอายุสามสิบห้าสามตอนนั้นน่าจะประมาณสองสิบเจ็ดอาตมาประมาณ สามสิบห้าสามสิบหกตอนนั้นอ่ะ สามสิบห้า
ย้อนกลับไปได้ก็ย้อนไปยังไง
เจอรหัสชีวิตอ่ะสามสิบห้าสามสิบหกเนี่ยมาอันนี้ปุ๊บเนี่ยพออายุสามสิบเจ็ดเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมาเริ่มเปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยตอนนั้นเมื่อก่อน เณรถนอมพระถนอมหรือว่าอาตมาเป็นคนตัวเล็กๆนิดเดียวแต่พอหลังสามเจ็ดมาปุ๊บเนี่ยเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าอะไรปุ๊บเนี่ยอาตมาเป็นโอ้โหไปไหนก็อาจารย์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 โอ้โหเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นอาจารย์เมื่อไหร่แล้วเราเป็นผู้ใหญ่เมื่อไหร่แล้วเมื่อก่อนนี่เป็นเด็กๆอยู่เลยไม่โตสักทีต้องไปไหนต้องไปกับอาจารย์ต้องอาจารย์ต้องเป็นต้องมีอาจารย์เราถึงจะกล้าไปเนี่ยตอนหลังนี่เอ๊ะเราเรามันมันมันเป็นแบบว่าเอ้ยเราทำไมกล้าไปละเรากล้าสู้กล้าแสดงออกกล้าสอนกล้าอะไรประมาณนี้ โอเคอ่ะพักเบรกสิบนาทีเดี๋ยวเราจะขึ้น ขึ้นขึ้นเลขต่อไป
ต่อไปมันดี
เออมีมีแล้วเนี่ยเลยแล้วต่อไปไม่เครียดละอ่า
เอายาดมนะเอายาดม
เฮ้ยดมยาแล้วนี่
ได้ยมยอม
แต่ถ้าอย่างถ้าย้อนไปมันเป็นสองเจ็ดเก้านี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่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 
ไม่เป็นไรสองเจ็ดเก้านี่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
มันหมด
อ่าสองเจ็ดเก้าไม่หนักเท่าไหร่
แม่ไม่ห่าง
ที่จริงเลขหนักผ่านไปหมดแล้วใช่ไหมอาจารย์
ฮะ
เลขหนักผ่านไปหมดแล้วใช่ไหมพระอาจารย์
อะไรนะ
เลขหนักอะผ่านไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เลขหนักไปแล้วสองสองสี่หนึ่งแปดเก้านี่ผ่านไปแล้วถูกแล้วอ่าผ่านผ่านไปแล้วถูกแล้ว
อาจารย์แต่มันก็ยังยังต้องเจออีกเก้าปี
เดี๋ยว อ่าใช่ใช่เดี๋ยวเราจะบอกกันอ่าอีกเก้าปีมันจะเบาไปละมันจะไม่หนักละอ่า มันจะเบาไปละ
มันผ่านประสบการณ์มาแล้ว
เออใช่ใช่มันมันเจอมันเจอคลื่นคลื่นสึนามิมาละต่อไปมันจะเป็นคลื่นจิบจิบละ
ทำใจได้ทำใจได้ไปนิดนึง
เออใช่ถูกละถูกละอ่า
เวลาก็หาวิธีสู้
ใช่ใช่ถูกละ
ฆ่าทิ้งซะจบ
อื
อาจารย์คะถ้ามันขึ้นว่าสองสองสี่เนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ใช่ มันค่ะ มาถึงระดับมาถึงตรงนี้แล้วมันไม่ทำร้ายใคร
ปีไหนที่ตกสองสองสี่นี้ก็ต้องเตรียมตัวไว้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
อะไรนะ
ถ้ามันตกสองสองสี่อ่ะเตรียมตัวไว้เลย
อ่ะ อ๋อสองสองสี่นี่เป็นคือว่าเตรียมตัวอะไรเตรียมตัวตัดสินกดอะไรนะกด enter กดนิวเคลียร์แล้วกดอะไรแค่ว่ามันต้องมันต้องอะไรแล้วสมมติว่า
มีการ ตัดสินใจครั้งใหญ่
สมมติว่าตอนเนี้ยเขาเขาอะไรนะ เราเราอยู่ระหว่างแพรสองอันหรือว่าอะไร เราจะเอาคนไหนเนี่ยเราจะเลือกอะไรเราจะต้องตัดสินใจสักอย่างหนึ่งไม่ว่าการงานไม่ว่าความรักไม่ว่าทุกสิ่งอย่างมันต้องเราจะ เหยียบเรือสองแพไม่ได้เราจะทำอะไรสองอย่างไม่ได้เราต้องเลือกอย่างเดียวเนี่ยสองสองสี่มันคือว่ามันสองสองใช่ไหมเราต้องฟันธงเลย เราจะยืดยืดเยื้อเยอะไม่ได้ละมันมันมันยืดเยื้อมาหลายปีแล้วปัญหาเนี่ยมันไม่ตัดสินแต่พอสองสองสี่มันต้องแบบว่าเราต้อง ให้ขาดเลยอ่าตัดให้ขาดกันเลยไปไหนนั่นน่ะพาไปนั่นน่ะสออะไรเนี่ยที่อะไรนะเอาจะเอาไงเนี่ยเซ็น จะอยู่ต่อไปว่าจะอ่าเนี่ยมันคล้ายๆว่ามันเป็นอะไรนะอ่าแบบไปที่อำเภอหรือว่าเนี่ยเหมือนกันจะแต่งงานไม่แต่งงานจะเลิกไม่เลิกจะหย่าไม่ลาเนี่ยทำนองมันจะมีเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ย
มันมันมันสามันสามารถบวกลบได้ใช่ไหมอาจารย์อย่างเช่น
แม่เสียนี่ก็ แม่เสีย
อ่า
สมมติว่าถ้าบอกว่า
แม่เสียนี่ถือว่ามัน
ตัวเลขมันพอดีตัวเลขมันเป๊ะ
แม่เสีย
มันเป็นเวลาของ
แต่เหตุการณ์อาจจะ
อ่าอ่า
เขานะ
เกิด
มันเป็นเวลา
เกิด
ไม่ไม่ไม่
ของเขา
เลื่อนๆแต่อยู่ในละแวกนั้น
เพิ่งอายุแค่หก
อ่าถูกถูก
ประมาณนี้ไหมครับอาจารย์
หกสิบกว่าเองนะ
ถูกแล้วถูกแล้วเพราะว่า
มันก็ถึงเวลาเขาอะ
วันเดือนเกิดของเราเนี่ยมันนับไปคร่าวๆไปนับไปรวมไปในท้องไงบางทีเราเราก็เอ๊ะมันอยู่ระหว่างไหนเนี่ยอายุสี่สิบหรือว่าสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองมันประมาณเนี่ยจริงๆประมาณถ้าเราไปนับในท้องเนี่ยมันก็จะอ่า
มันเป็นเรื่อง เหมือนกับคนเสียคนไปอย่างเงี้ยผมก็ผมว่ามันเป็นธรรมชาติ ถึงเวลามันก็รู้อยู่แล้วทุกคนก็ต้องไปที่นู่น เราก็เสียธรรมชาติ
ถ้ามันนับในท้องเลยอยู่ที่จริงมันอยู่สิบเอ็ดสี่สองสี่สามเนี่ยอยู่ระหว่างกึ่งกึ่งกลางๆพวกนี้แหละอ่า
คุณครูนั้นคิดอย่างนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นเออเป็นเรื่องอื่น
มันจะเป็นปัญหาแบบว่ากลัวจะเคลียร์จบอ่ะ
ถ้าแม่เสียแล้ว
อ่า
อาจารย์ถ้าหนูไม่มีสองสองสี่แล้วหนูไม่มีการตัดสินใจอะไรสักอย่างแล้ว
เราเดือดร้อนโอเคนั่นอ่ะใช่ว่ามัน จะ
ไหนดูไหนดูสองสองสี่ไม่มีเลยไหม
ต้องย้ายเออ
สองสี่
ปีนี้ทำอะไร
ถ้าอันนี้ก็ถือว่ามีมีผล
อ่า อ่าก็อ่า
มีผลอยู่
นี่ไงสองสองสี่อยู่นี่ใช่ไหม
เก้าสิบอันนี้กับ
อ่า
ต้องรวม
ตายด้วยค่ะ
อ่าไม่รู้ตอนนั้นยังไม่ทราบแต่เราขยับขึ้นมาจะขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
แต่ว่าการที่เราย้ายแล้วมันดีกว่าหรือเปล่า
สมมุติว่าเรื่องอ่าที่จริงมันเอาหารครึ่งไอ้สองสองสี่เนี่ยปีนี้มีไหม
คือมันแบบว่าแต่ลูกก็ต้องอยู่โรงเรียนนะไปโรงเรียน
อืม
เออนี่นี่ของเรามีมีอะไรอะไรเลขห้า
แต่ว่ามันผ่านมาแล้ว
คือคือแบบมามาดูว่าเอ๊ะทำไมสิบแปดเก้า
กับ เลขอ่าอะไรนะ เลขห้ากับเลขอะไรเนี่ย
รหัสตัวเลข
แล้ว
เลขเก้าสิบสามรวมแล้วได้เท่าไหร่
นี้สุดยอดเลย
อ๋อ นี่ไงคะอาจารย์
ไม่น่าเชื่อเลยความเครียด
รวมแล้วครึ่งอ่า
ห้าสิบสามหนูต้องเป็นห้าสิบสองหนูบวกหนึ่งก็เป็น เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดก็เป็นสี่สิบแปดจุดห้า
สี่สิบแปดจุดห้าเดี๋ยวเดี๋ยวสี่สิบแปดจุดห้า
บวกลบ
อ่าสี่สิบเก้าก็นี่ไงปีปีหน้านี่ไง
ปีหน้านี้
อ่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเห็นไหมสองสองสี่เนี่ยจะตกตรงนี้พอดีเราต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ชับชับ
อืม
เราจะตัดสินใจอะไรมันจะมีแล้วประมาณอายุอ่าใช่สองสองสี่เนี่ยสี่สิบแปดก็ปีหน้าพอดีละแล้วเราจะรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเราก็ขยับไปตรงที่นี่อันนี้สี่สิบแปดเราไปดูอายุ สามสิบเก้าตรงนั้นหรือว่าไปอยู่อายุสามสิบมาสามสิบ
เจออะไรบ้าง
อ่าสามสิบกับอายุสี่สิบแปดเนี่ยเรื่องมันจะเหมือนเดิมหรือว่าอายุสามสิบเก้าก็จะครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอ๋อจากหนักมันก็
ไอ้น้องก็ได้
อ่าใช่ใช่
จะลด
ปิดประตูเลยลมเข้า
ใช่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 
อ๋อใจเรามันแกว่งแล้วไง
แต่ในปีนี้เราเจอแม่เราเสีย
กลางคืนยุงจะเยอะ
จริงเหรอ ใจเรา
อ่า
แล้วก็
มันแกว่งแล้วไง
แล้วเราปิด
อันนี้ปีนี้แม่เสีย
อันนี้
พัดลมก็
แล้วปีปีปีสามห้ามีใครเสียไหม
ใช่ค่ะ
ข้างนอกข้างนอกดูมันแกว่งเต็มเลย
อันนี้รู้สึกจะเป็นญาติ
เหรอ
ญาติเสียเห็นไหม
ญาติที่ที่ที่เขาเลี้ยง
หรือว่าเป็น
มัน
เรา
เออเนี่ยเนี่ยแม่บุญธรรมหรือ
จำเป็นต้องแกะ
จำเป็นใช่
ว่าอะไรเนี่ยญาติเสียเห็นไหมบางทีตรงนี้ก็อาจจะมีคนเสียเหมือนกันถ้าเราจำได้นะมันจะเป็นคือว่ามีแต่คนนั้นเสียคนนี้เสียมาถึงตรงนี้ถ้าสี่สิบคนนั้นเสียแม่เสียแต่เดี๋ยวไม่แน่อายุหนึ่งสี่อ่าคนนี้อ่าอันนั้นเสียอันนั้นหกสิบสองต้องระวังมีใคร
วนกลับมา
อันอันนี้อันนี้ไปอีก
เสียอีกป่ะ ไปอีกแล้วใช่ไหมปู่ใช่ไหมเห็นไหม
ปู่ค่ะ ไป
ไปหมดเลยไหม
แต่อันนี้ธุรกิจ เสียหายหมดเลย
อะไรหนึ่งแปดเก้าเหมือนกันใช่ไหม
นี่นี่ลบ
เออเป็นลบใช่ไหมโอ้อันนี้โอ้อันนี้
หนึ่งแปด
แม่นนะเนี่ย
ธุรกิจ
เก้า
อาจารย์
เจ๊งหมดเลยฮะ
เจ๊งหมดเลย
แม่นมากเลยนะ
แม่นใช่ไหม
เจ๊งเจ๊งหมดเลย
เออมัน
ต้องให้คนมาเรียน
ถ้าถ้าไม่มาเรียนแค่ดูเฉยๆมันไม่สนุกต้องมาเรียนเองเราเข้าใจตัวเองอ๋อชีวิตละครชีวิตนะ
แต่ถ้าคนที่ดูเรียนไม่ได้ก็ให้เขามาให้เขามาดูหมอกับคนที่เรียนเป็น
เนี่ยที่ที่ทึ่งมากค่ะที่อาจารย์
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกละแต่แต่บางที
ให้เขามาดูเตรียมเตรียมชีวิตไว้
เนี่ยมันมันจะได้เตรียมตัวไงเจอปัญหาอะไรถูกละเพราะว่าเราเราปัญหาเนี่ยถ้าเราเข้าใจนี่ปุ๊บเราจะไม่ไปโทษเขาเลย